สามีตัวจริงกิ๊กสาวเคลื่อนไหวสำหรับเรื่องราวของนักร้องหนุ่มกะลาที่ยังคงเป็นที่พูดถึงขณะนี้กับเรื่องราวของสาวคนสนิทเป็นแม่ค้าแบรนด์ดังล่าสุดสำนักข่าวดังเผยว่าสามีนายต่ออยู่กินกับผู้หญิงคนนี้มาประมาณ แปดถึงสิบ ปีโดยอาศัยอยู่ที่บ้านของฝ่ายหญิงมาโดยตลอดปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่โดยฝ่ายชายทำอาชีพเพาะเลี้ยงไก่ส่วนภรรยาแพ็คของที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตเหมือนสามีภรรยาตามปกติไปไหนมาไหนด้วยกันฝ่ายชายก็ไม่เคยมาปรึกษาว่ามีอะไรกันแม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเชื่อว่าที่ผ่านมาสามีไม่น่าจะรู้ว่าภรรยาของตัวเองแอบไปคบกับนักร้องหนุ่มแต่ตอนนี้คงจะรู้แล้วจากกระแสในโลกโซเชียลเรียกว่าหลังจากจุนภรรยาหนุ่มกะลาจะฟ้องมือที่สามสิบล้านต่อมามีข่าวว่ามือที่สามหนุ่มกะลามีลูกมีผัวอยู่แล้วล่าสุดแว่วๆผู้ชายฝั่งมือที่สามเตรียมฟ้องหนุ่มกะลาด้วยข้อหาเดียวกันเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนรอหมายฟ้องจากทนายก่อนขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ